ไปไหนก็ไม่ไหวไม่มีใจลูกกินได้กินเบิกมาก็ได้เงินจะลา
นี่ก็จะไปบอกทิดิตนะเนี่ยไปเมื่อกี้ออกไปไปบอกทิดิตว่าวันที่ยี่สิบสามเอา
เข้าบ้านประชารัฐ เราก็มีกินมีใจเพื่อ
นี่ไป กายภาพบำบัดเนี่ย
บอกใครอะ
นครปฐมทิดิตช่างจับผมอ่ะ
อ๋อเขาฝาก
ก็เอารถเขาไปไง
เหรอ
กายภาพบำบัดงวดนี้ยี่สิบสามเนี่ย
อืม อันนี้มันนั่งอยู่ข้างนอกมันนอน เนี่ยขนาดเขานัดนะนี่ยังจะวันไหนจะมาทางเนี่ย เมื่อสองอาทิตย์แล้วลุงก็เอา ใบที่ว่าแขนหักขาหักหัวแตกนั่นยื่นร้อยเวรไปแล้ว
สะโพกหลุดยังไง
เขาว่าประมาณเดือนหรือ
เราก็ไม่มีจะกินจะใช้ลูก
ยังไว้ยี่สิบวันบอก
ไม่เบิกเงินชรามาก็ไม่พอค่าน้ำค่าไฟเลยก็ไม่มี
นี่มันชื่ออะไรชื่อ
ก็ได้กินจากมันเนี่ยถ้ามันก็เออถ้าทำบ้านได้มา
นายวุฒิไกร มั่งกุไล
เวลาไม่มีงานก็ไปยิงปลา
ก็
อยู่
ไอ้ยันก็ตายแล้วก็ไอ้
ที่ฮะ
ไอ้ยันก็ตายขาวก็ตาย
ขาวก็ตาย นั่นน่ะตายหมดเลย
อืม กลับมาก็เอาใบนั้นมาให้ใบที่ว่าหมอลงความเห็นว่าแขนหักขาหักหัวแตกมันหายแล้วนี่หัวมันหาย แต่ความจำมันกำลังทวนมันอยู่ กำลังหัดพูดใหม่ ก็เขาไม่ได้เติมน้ำมันไอ้รถเขาไปตกปลาเช้ามืดเนี่ยยังไม่ถึงกับพังบอลหนองบัวแดงเลย ตอนนี้กระเด็นไปอยู่เขาจอดนอนอยู่ข้างหน้ามีอีกคันหนึ่งรถเทรลเลอร์
เป็นรถพ่วง
อืมรถพ่วงเทรลเลอร์จอดนอนอยู่ไอ้นี่แล้วไปกระทบพอดีไง ก็เลยถึงได้บาดเจ็บนานเนี่ย ถ้ามันชนปุ๊บมันกิ้งไปก็คงไม่เท่าไหร่หรอกคิดไปอย่างนั้นน่ะ มันก็เข้าใส่ทางเบียดใต้เข้าไปแล้ว เจ็บไปเถอะเจ็บนะเจ็บไป
เยี่ยวมาแล้วบ้านเนี่ย เมื่อกี้เยี่ยวบอกไม่เยี่ยว แบบนี้ลูก
เราได้หัดพูดมาใหม่คนหนึ่งอีกแล้ว
เขาก็เลี้ยงลูกแดงเล็กๆเนี่ย
มาครั้งแรก
ไม่คนหนึ่ง บางทีข้าวเลย
วัด พอดีแม่ที่แงกตายก็ไปเอานี้มาต่อเลยเตียง
เขาให้บอกรังเกียจบอกไม่รังเกียจหรอก เอาหมดดีใจ ได้ลูกได้นอน พวกกินหมดบ้านช่อง
โอ้หายากนะเตียงไม่ได้หา
ขึ้น
นี่เขาให้มาไว้ก่อนยังไม่ได้หัดเดินเลยยังลุกนั่งยังไม่ได้
ไข่เตียง ให้นั่งกินข้าว
ไข่เตียงก็เอานั่งกินข้าวได้
ที่แทบได้ ยัง
มันตักข้าวได้
ข้าวได้แทบป่านี่ยังไม่หาย
แต่กลัวนี่ก็ไปแล้วยันก็ไปแล้ว
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ลุงกาใส่มันเนี่ยพอที่สุดเลยมาป่วย ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วจริงๆใครเลี้ยงใครไม่รู้ ที่แปดเดือนกันยายนพศหกสิบห้า
อืม
รถส่งน้ำแข็งได้มาชนท้ายรถนายพรชัยบุตรวัฒน์ เขาไปหาปลาก่อนตีห้าหน่อยๆ แล้วก็ที่นี่ก็ พวกผมก็รู้เรื่องกับประมาณเจ็ดโมงเช้าอ่ะมีคนมาให้ข่าว ว่าลูกชาย นายพรชัยถูกรถชน ก็เลยแม่มันเลยตามไปที่โรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลก็ส่งนครปฐมเลย
แล้วจากนั้นคู่กรณีเนี่ยคือ
คู่กรณีก็คงจะอยู่นั่นน่ะ
มันแล้วเขามีประกันมีอะไรเรียกให้ไหม
เขาเขาก็เรียกเมียเขามาทำ
อ๋อ
มามาไกล่เกลี่ยกันกับตำรวจกับประกันน่ะ
อืม
คนชนมันก็อยู่
อืมแล้วเขาก็ตกลงรับผิดชอบ
ใช่ใช่เขาตกลงรับผิดชอบแต่ไม่มาดูเลย
อ๋อตอนนี้ก็คู่กรณีก็ไม่มาดูลูก
ไม่มาดูมาเที่ยวเดียวครับ มาเที่ยวเดียวเลยเมื่อสองอาทิตย์นี่ เรียกผมไป กับแม่มันไป ก็ได้ใบนี้มาเนี่ย ให้เซ็นเนี่ย
อืม
นายกก็ไปแล้วก็ ร้อยเวรก็มาประกันมันก็มาคนเดียว
อืม
แต่ผมไปกับเมียตั้งแต่เที่ยง ยันบ่ายเกือบห้าโมงเย็นน่ะ เขาก็เพิ่งจะมาพอดีมาไม่กี่น้อยเลย มาแต่สี่โมงแล้ว
อืม แล้วตรงเนี้ยเอ่อลำบากเรื่องอะไรมั่งครับผม
โอ้ผมลำบากทุกเรื่องเลยอ่ะทำงานเคยทำทำไม่ได้แล้วจะอาศัยเขาทำให้กินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็ มาเจ็บ
ตอนนี้คุณคุณตาก็อยู่อยู่กันสามสี่คน
สี่คนกับคนนอนเนี่ยค่ะ
สี่คน หลานคนหนึ่งกับคนเจ็บคนหนึ่งแม่เหมือนกันนั่นน่ะ
อืม แล้วทางประกันอะไรเนี่ยเขามาติดต่อมั้งยัง
ก็ยังเลยครับ
ไม่มาเลย
ก็มาที่โรงพักวันนั้นน่ะเนี่ยได้ใบนี้มาเนี่ย เนี่ย ได้ใบประกันเนี่ยแต่ที่ผมเอา ร้อยเวรก็รอใบบาดเจ็บของมันที่หมอลงความเห็นใช่ไหมว่าแขนหักขาหักหัวแตก จะ สาหัสหรือพิการ นั่นเนี่ยพอดีผมก็มาส่งแต่ใบแพทย์เนี่ยเขาบอกว่าแขนหัก หัวแตก แล้วก็ขาก็หัก ดูนี่ยังนอนติดเตียงอยู่เลย ลุกนั่งยังไม่ได้เลย
อันนี้เป็นเป็นมากี่เดือนนะ
ก็ต้องวันที่แปดเนี่ย
อืม
ไปอยู่โรงพยาบาลนครปฐมเดือนกว่า นี่กลับมารักษา ดูแลกันในที่บ้านเนี่ย ตั้งแต่วันที่แปดมาเลย แปดเดือนกันยาหกห้า นี่มันหกหกแล้ว
อืม
แต่สองเดือนจะจะสิ้นอีกแล้วเนี่ย ปีใหม่
อันนี้อันนี้เอ่อพี่เขานี่ก็ เอ่อยังพูดคุยรู้เรื่องไหม
คุยคุยรู้
ลูกไม่บังคับให้เต็มที่
แต่แต่ก็ยัง คาคาหน่อยๆนะบางทีนะ
อืม
เออไม่ชัดเหมือนเราคุยกันนี่
ก็คือเหมือนว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วก็คือความจำไปหมดเลย
ประทาไป
ใช่ผมกลัวลูกจะ จำพ่อกับแม่ไม่ได้แต่ห่า ก็
อืม
ไปเดือนฝ่านะเขาถึงจะ
ต้องทำไม
พูดได้เพิ่งจะฟื้นมาไปนอนโรงพยาบาลไม่ใช่ฟื้นนะ
อืม
หลับอยู่อย่างนั้นตลอดเลยอ่ะ พอฟื้นมามานี่หน่อยนึงก็เดือนฝ่าก็ วันที่ยี่สิบห้ามั้งเป็นรับกลับ
อืม
ประมาณนั้นอ่ะยี่สิบห้า ตุลามั้งหรือไงเนี่ย ก็ไม่ได้ลงเว็บไปไหนให้มันเห็นเนาะ แต่มันรู้มันต้องมา แต่ค่ายมันอยู่คนละที่
เอานะ ชีวิตนี้ก็สู้สู้ๆเพื่อลูกเนี่ยไม่ได้ทำอะไรทำนานแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรให้ลูกกินแล้ว ทุกวันนี้ ชาวบ้านเขาก็มาให้มั่งนิดๆหน่อยๆก็ว่ากัน
อืม
สู้แหละว่าเออ สู้เพื่อลูก ตัวตัวเองก็ต้องสู้ก็ว่างั้น เพื่อมีคนสงสาร ว่างั้น เห็นใจบอก ท่านก็พูดมาเก่ง